สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาทำเมนูปลากระพงย่างนะครับ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีกระเทียมพริกไทยดำนะครับ แล้วก็ซอสปรุงรสนะครับ เสร็จแล้วนำปลากระพงมาหมักนะครับ ซอสต่างๆคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ พักไว้ประมาณ สิบ นาทีถึง สามสิบ นาที แช่ในตู้เย็นนะครับ จากนั้นก็มาตั้งไฟที่กระทะนะครับ ใส่น้ำมันเข้าไปเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องใส่มากนะครับ เป็นน้ำมันที่เราหาได้ตามสะดวกเลยนะครับ แล้วรอให้น้ำมันร้อนสักนิดนึงนะครับ เพื่อให้น้ำมันมันเคลือบกระทะนะครับ จากนั้นให้นำกระเทียมมาเจียวส่วนหนึ่งก่อนนะครับ แล้วสุกแล้วก็แยกพักไว้สักส่วนหนึ่งนะครับ ให้นำปลากระพงลงไปย่างนะครับ โดยเอาด้านที่เป็นหนังย่างก่อนนะครับ ย่างไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยๆพลิกนะครับ เวลาพลิกก็ระวังปลาจะเละด้วยนะครับ คราวนี้ต้องการสุกมากสุกน้อยก็แล้วแต่ชอบใจเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เตรียมจานเพื่อนำมาจัดแต่งใส่จานนะครับ แล้วก็เอากระเทียมโรยนะ แค่นี้เราก็จะได้ปลากระพงย่างเมนูเพื่อสุขภาพลดน้ำหนักในมื้อเย็นแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับ